ครับจะมี YouTube นะครับก็ให้เราเลื่อนไปฝั่ง ขวามือนะครับนี่ฮะก็จะขึ้น YouTube นะครับจากนั้นให้เรากด Enter เข้าไป สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการนะครับ Thailand Clip นะครับมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับพอดีมีเพื่อนๆนะครับสอบถามมานะครับในคอมเมนต์นะครับว่า ในการดู YouTube นะครับผ่านนะครับ Smart TV นะครับเป็นทีวี Samsung นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเข้าไปดู YouTube อย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เรา จับรีโมทมาก่อนนะครับ นะครับ บอกว่าไม่รู้จะกดตรงไหนนะครับ ให้เรากดที่ Smart Hub นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับ กดตรง Smart Hub นะครับกด ปุ๊บ นะครับ เห็นไหม อ่าไปดูกันใกล้ๆนะครับเนี่ยครับ มันจะมีขึ้นแอปมานะครับเห็นไหมครับ กดใหม่นะครับ นะครับจะมี YouTube นะครับก็ให้เราเลื่อนไปฝั่ง ขวามือนะครับเนี่ยฮะก็จะขึ้น YouTube นะครับจากนั้นให้เรากด Enter เข้าไปนะครับ ปุ่มกลางนะครับ การที่เราจะดู YouTube ได้หรือไม่นั้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าทีวีของเพื่อนๆนั้นนะครับได้เชื่อมต่อระบบไว้หรือยังนะครับ ทีนี้ อันนี้มันมีคนล็อกอินค้างไว้ที่เครื่องนะครับทีนี้ผมจะเข้าไปแบบผู้มาเยือนนะครับ เราก็เลือกเป็นผู้มาเยือนนะครับเข้ามานะครับ มันก็จะบอกว่า คุณได้ออกออกไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยก็เราก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับทีนี้เพื่อนๆ คนไหนที่ไม่สามารถเข้าได้นะครับให้เราไปตั้งค่านะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับซึ่ง ผมได้ทำคลิปนี้ไว้แล้วนะครับอยู่ด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับจะมีปุ่มสามปุ่มเด้งขึ้นมาด้านข้างนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการตั้งค่าเชื่อมต่อ ได้เลยนะครับผมผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ทีนี้ วิธีการดูก็ดูไม่ยากนะครับให้เรากด เข้ามาเลยนะครับ จะดูอะไรก็กดเข้ามา เดี๋ยวผมจะเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับ เปิดอะไรล่ะ เดี๋ยวนะฮะ เอาเป็น ลิขสิทธิ์ล้วนๆเลย เกาะแมว อันนี้แล้วกันนะครับ ให้เครดิตพี่ อ่า เนี่ยกินเก่งนะครับพี่คนนี้แล้วกัน นะครับผม จากนั้นเราจะดูคลิปอะไรแล้วก็เลื่อนดูได้ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับแค่นี้เองนะครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและกดแชร์นะครับ ไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับการย้ายช่องนะครับของทีวีดิจิตอลนะครับว่าเราจะย้ายช่องได้อย่างไรนะครับบน smart TV นะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ